สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คุณฉุยแชนแนลช่องของคอบอลตัวจริงนะครับ ช่องนี้คุยแต่เรื่องบอล กลับมาเจอกันเหมือนเดิมในช่วงเดินลงสนาม จบจากฟุตบอลทั่วยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์ก็ปรับโหมดเข้าสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลลีกหลักของยุโรป วันนี้วันศุกร์ ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็มีฟุตบอลลีกหลักของยุโรปให้ลุ้นกันครบ ห้า ลีกเลยครับ แต่ว่าลีกละคู่ สอง คู่ครับ พรีเมียร์ลีกมี หนึ่ง คู่ กัลโช่มี สอง คู่ ลาลีกา บุนเดสลีกาและลีกเอิงมีลีกละ หนึ่ง คู่ผมเลือกคู่เดียวโดดๆมาลงลึกในรายละเอียดก็คือเกมพรีเมียร์ลีก ส่วนคู่ที่เหลือ สกอร์ตามคาดนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดดูในไฟล์ภาพได้เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันของเกมทั้ง ห้า ลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกคู่เดียวโดดๆวันนี้นะครับ เป็นเกมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลา สองนาฬิกาหรือว่าตีสองนะครับ กัลโช่ เซเรีย อามี สอง คู่นะครับ คู่แรก ห้าทุ่มครึ่ง อูดิเนเซ่พบกับไกยารีและคู่ที่สองนะครับโตริโนพบกับโคโมเวลาตีหนึ่งกับสี่สิบห้านาที ลาลีกามีหนึ่งคู่ครับ เป็นเกมระหว่างเอสปันยอนกับเซบีย่าเวลาตีสอง บุนเดสลีกาก็มีหนึ่งคู่นะครับ เป็นเกมระหว่างไมนซ์พบกับโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักเวลาตีหนึ่งครึ่ง ลีกเอิงก็มีหนึ่งคู่นะครับแรนพบกับเลออาฟเวลาตีหนึ่งกับสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็เลือกเกมพรีเมียร์ลีกคู่เดียวนะครับ มาลงลึกในรายละเอียดกันนะครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมนี้เล่นกันที่ King Power Stadium ถิ่นของทีมจิ้งจอกสยามนะครับ เวลา สองนาฬิกาหรือว่าตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับ ก็เป็น สองทีมที่อยู่ กลางๆค่อนไปทางด้านล่าง แต่ว่าฟอเรสต์ฤดูกาลนี้มาดีเหลือเชื่อนะครับ ก็ผลงานรวมดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้มาดูอันดับแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นเลสเตอร์ซิตี้นะครับ อันดับในขณะนี้อยู่ที่ สิบสี่ นะครับ ลงเล่นไป แปด นัด ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สาม นัด ยิงได้ สิบสอง เสีย สิบสี่ ประตูมี เก้า คะแนน ขณะที่ฟอเรสต์ดีกว่าครับ อยู่ครึ่งบนของตาราง รั้งอันดับ แปด ครับ แปด นัด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้แค่นัดเดียวครับ ยิงได้ แปด เสีย หก ประตู แล้วก็มีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับ ทีนี้มาดูเฉพาะผลงานการเล่นในบ้านนะครับของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผลงานนัดเยือนของ ฟอเรสต์ นะครับ ฤดูกาลนี้ออกไปเล่นเป็นทีมเยือนยังไม่แพ้ใครนะครับ ในลีกชนะ สอง แล้วก็เสมอ สอง ถือว่ามาดีมากๆนะครับสำหรับทีมของนูโน่ เอสปิโรซานโตนะครับ ทีนี้มาดูนะครับผลงานการลงเล่น ห้า นัดหลังสุดทุกรายการของทั้งสองทีม เริ่มที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับ จริงๆ ห้า นัดหลังสุดมีหลุดแพ้เกมเดียวครับ มีเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง เกมพรีเมียร์ลีกในบ้าน แล้วก็บุกเสมอวอร์ซอ ศูนย์ศูนย์ ในคาราบาวคัพชนะจุดโทษ สามศูนย์ นะครับ จากนั้นไปแพ้อาร์เซนอล สองสี่ ในเกมพรีเมียร์ลีก แล้วก็มาชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ ในบ้านต่อด้วยการบุกชนะซาแธมป์ตัน สามต่อสอง ก็ถือว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยนะครับ ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการชนะ สอง นัดคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สอง นัดคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้แค่นัดเดียวครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดู Nottingham Forest บ้างนะครับ ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็มีบุกชนะลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกถึงแอนฟิลด์นะครับ แล้วก็เสมอไบรตัน สองสอง ในเกมพรีเมียร์ลีก จากนั้นแพ้ฟูแล่มคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีก บุกเสมอเชลซี หนึ่งต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีก แล้วก็นัดล่าสุดเล่นในโปรแกรม Monday Night เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองครับ เปิดบ้านเฉือนคริสตัลพาเลซไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการก็ชนะ สอง นัด คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ สอง นัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับในการลงเล่น ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้มาดูสถิติการเจอกันของ สอง ทีมนี้ในฤดูกาลหลังสุดก็เป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับ เพราะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเลสเตอร์หล่นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับ เจอกัน สาม นัด สอง รายการนะครับ ก็มีทั้งฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับ รอบที่ สี่ ก็ปรากฏว่าเป็นฟอเรสต์ชนะเลสเตอร์ สี่ต่อหนึ่ง ที่ซิตี้กราวด์นะครับ แล้วก็อีก สอง นัด เป็นการเจอกันใน ฟุตบอล อาจเจอกันเฉพาะ สอง นัดเท่านั้นขออภัยนะครับ เพราะว่า หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งฟอเรสต์ชนะ สี่หนึ่ง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เจอกันเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็ปรากฏว่าเลสเตอร์ชนะ สี่ศูนย์ ในบ้าน แล้วก็ไปแพ้ ศูนย์สอง ที่ซิตี้กราวด์ทีนี้เรามาดูนะครับ การเจอกันเฉพาะเกมลีกในบ้านของเลสเตอร์ ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ย ก็ปรากฏว่าเลสเตอร์ชนะ สอง ครั้งนะครับ ฤดูกาล สองพันสิบถึงสิบเอ็ด ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ชนะ สี่ศูนย์ มีเสมอ สอง ครั้ง ศูนย์ศูนย์ และ สองสอง ฟอเรสต์บุกชนะ หนึ่ง ครั้งครับ ฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสิบสี่ ก็เจอกันหลังสุดก็เมื่อ สอง ฤดูกาลที่แล้วนั่นแหละนะครับ ซึ่งเลสเตอร์เป็นฝ่ายชนะ สี่ ประตูต่อศูนย์ ทีนี้เกมนี้มีความน่าสนใจครับ เพราะว่าสตีฟคูเปอร์ผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน ของเลสเตอร์ก็เคยคุม นอตติงแฮม ฟอเรสต์มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่านัดเนี้ยก็เป็นนัดที่สตีฟคูเปอร์ก็อาจจะต้องเน้นเป็นพิเศษก็ได้นะครับ และจากการที่พาทีมชนะมา สอง เกมติดก็น่าจะมีความมั่นอกมั่นใจมากขึ้น ทีนี้แนวโน้มในการจัดทีมนะครับ เกมล่าสุดที่ชนะซัมตัน สามสอง นะพลิกสถานการณ์จากที่ตามหลัง ศูนย์สอง แล้วก็กลับมาชนะแบบหวุดหวิด สามสอง โดยประตูชัยได้ในช่วงทดเจ็บนะครับ จากจอร์แดนอาร์ยู เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่สตีฟ คูเปอร์ต้องตอบคำถามผู้สื่อข่าวในช่วงแถลงความพร้อมก็คือจะมีการเปลี่ยนทีมหรือไม่หรือจะไม่เปลี่ยนทีมซึ่งมันก็จะเป็นคำถามที่เจอตลอดในทุกสัปดาห์ทีเนี้ย ตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ที่ยังไม่พร้อมลงสนามก็ยังเหมือนเดิมครับยาคุบสโตราชิกประตูนะครับที่เจ็บข้อเท้ายานิกเวสกาเซนเตอร์ที่เจ็บข้อเท้าฮัมซาชาวดรีกลางรับที่เจ็บไหล่แล้วก็ไปเซนดาก้ากองหน้าที่เจ็บข้อเท้าประเด็นมันก็คือว่าอับดุลฟาตาวูนะครับซึ่งลงมาแล้วเปลี่ยนเกมได้นะ ก็ถูกถามเหมือนกันว่าจะถูกส่งเล่นลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่ซึ่งสตีฟ คูเปอร์นะครับก็ตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากจะใช้ทั้งอับดุลฟาตาวูซีฟี่มาวีดีดีนะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมกันแต่ว่า พรีเมียร์ลีกมาถึงตรงนี้นะครับเขายังไม่เคยใช้งานทั้งฟาตาวูแล้วก็มาฟีดีดีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพร้อมกันโดยเฉพาะฟาตาวูเนี่ยลงมาเล่นในฐานะตัวสำรองตลอดก็ต้องไปติดตามลุ้นกันเพราะเจ้าตัวก็ยังไม่ยืนยันว่าฟาตาวู จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือจะเป็นแค่สำรองซึ่งมีแนวโน้มครับที่อาจจะเป็นสำรองก่อนนะครับแล้วก็ใช้ฟาคุนโดโบนานอตเต้นะครับจอร์แดนอาร์ยิวแล้วก็มาวีดีดีเล่นเป็นกลางรุกโดยที่มีเจมี่วาร์ดี้นะครับกองหน้าตัวเป้านะเป็นตัวหลักในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้าเหมือนเดิมส่วนกลางรับนะครับ โอลิเวอร์สคิปกับแฮร์รี่วิงส์ก็คงจะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงนะครับในการยืนคู่กับ วินเฟรดเอนดีดีแผงหลังไม่น่าเปลี่ยนครับกาเลบโอโคลี่ก็จะยืนเป็นปากหลังตัวกลางคู่กับวาลฟาสเหมือนเดิมนะครับส่วนทางฝั่ง Nottingham Forest ครับเกมนี้นูโน่เอสปิโตซานโตนะครับ ก็จะได้เจมส์วอร์ดพลาวนะครับพ้นโทษแบนกลับมา เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงที่นิโคลัสโดมิงเกสนะครับ อาจจะหลุดเป็นตัวสำรองหลีกทางให้กับเจมส์วอร์ดพลาวกลับมายืนเป็นกลางรับคู่กับรานเยสซึ่งเป็นกัปตันทีมนะครับส่วนในรายของมอร์แกนกิฟต์ไว้นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้า ยังไม่น่าจะเรียกความฟิตกลับมาได้ทันนะครับเช่นเดียวกันกับดานิโลที่เจ็บข้อเท้าแล้วก็ อิบราฮิมซองกาเดที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าเพราะฉะนั้นน่ะน่าจะมีการเปลี่ยนทีมไม่มากจากชุดที่เล่นกับคริสตัลพาเลซคริสวูด ยังยืนเป็นหน้าเป้าแล้วก็ตัวรุกนะครับในตำแหน่งของกิฟไว้ก็จะดันเอาเอเดแอนเดอร์สันไปเล่นตรงนั้นนะครับขนาบข้างด้วยอันโทนีอีลันกาแล้วก็คาลัมฮัสซันโอดอยแผงหลังครับโอลาไอน่ายังยืนประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาและนิโคล่าวิเลนโควิชก็จะยืนเป็นปากหลังตัวกลางคู่กับมูริโลเหมือนเดิมนะครับการที่ไม่มี มอร์แกนกิฟไว้ บทบาทในการปั้นเกมรุกก็จะเป็นเอเลด แอนเดอร์สันและการได้วอร์ดพราวกลับมาก็ทำให้ขุมกำลังโดยรวมดูแกร่งขึ้นนะครับสำหรับทีมเจ้าป่าฟอเรสต์ สิบเอ็ด คนแรกตามคาดของทั้งสองทีม น่าจะเป็นแบบนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นมัตเฮอร์มันเซนนะครับ แผงกองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นเจมส์จัสตินคู่เซนเตอร์แบ็คเป็นวาลฟาสกับกาเลบโอโคลีแบ็คซ้ายเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซน กองกลางตัวรับเป็นวินเฟรดเอนดีดีกับโอลิเวอร์สคิปหรืออาจจะเป็นแฮร์รี่วิงส์ก็ได้นะครับ ตัวรุกฟากุนโดบูนานอตเต้จอร์แดนอาฮิลแล้วก็ซีฟี่มาวีดีดีหน้าเป้าคือเจมี่วาร์ดี้แล้วก็มี สตีฟคูเปอร์นะครับเป็นผู้จัดการทีม ส่วน Nottingham Forest จะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันครับผู้รักษาประตูเป็นมัตเซลนะครับแผงหลังก็มีโอลาไอนานิโคล่ามิเลนโควิชมูริลโลและอเล็กซ์โมเรโนกลางรับเป็นรันเยสกับเจมส์วอร์ดพราวตัวรุกก็เป็นอันโทนีอีลันกาเอเลียตแอนเดอร์สันแล้วก็คาร์ลัมฮัสซันโอดอยหน้าเป้าเป็นคริสวูดนะครับมีนูโนเอสปิริโตซานโตเป็นผู้จัดการทีมและผู้ตัดสินได้แก่เครกพอสัน ก็ต้องบอกว่าสูสีครับเลสเตอร์กำลังคึกจากการชนะมาสองเกมติดแต่ว่าฟอเรสต์ก็เล่นได้แข็งแกร่งเหนียวแน่น ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมาฤดูกาลนี้แพ้ไปแค่นัดเดียวเป็นการแพ้ในบ้านต่อฟูลแลมเกมเยือนสี่นัดเก็บได้ถึงแปดแต้มชนะสองเสมอสองเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเกมที่สู้กันสูสีเกมคงจะ ผลัดกันรุก ผลัดกันรับผมมองดูแล้วน่าจะเป็นบอลที่มีโอกาสออกได้สามหน้าน่าจะแบ่งแต้มจากผลเสมอนะครับ สกอร์น่าจะอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอแล้วก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนนะครับนี่ก็คือพรีเมียร์ลีกคู่เปิดหัวประจำสัปดาห์นี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้น่าจะเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนสกอร์ของคู่อื่นๆอ่ะก็สามารถดาวน์โหลดดูได้ในไฟล์ภาพ เหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่ก็คือช่วงเดินลงสนามนะครับประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับและพรุ่งนี้กลับมาอัดแน่นนะครับด้วยเกมการแข่งขันที่เต็มไปหมดเลยนะครับของฟุตบอลลีกหลักของยุโรปนะครับเจอกันได้ในช่วงเดินลงสนามเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนท่านที่กด Subscribe ไปแล้วก็ไม่ต้องกดเพิ่มนะครับถือว่าท่าน Subscribe ไปแล้วนะครับ